สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเป็นกระบะตู้ทึบตู้เย็นนะคะ ตอนนี้เราจะมาแนะนำนะคะ เราตอนนี้อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกพระรามสองนะคะ เลยเดอะมอลล์บางแคมานะคะอ่ะตอนนี้เรามาเริ่มกันที่คันกระบะตู้เย็นตู้ทึบคันนี้เลย ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะ Toyota Revo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ปี สองพันสิบเจ็ด เลยค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้านะฟรีดาวน์นะคะ หรืออยากให้เราช่วยผ่อน เจ็ด เดือนนะคะอ่ะแล้วก็ยัง เดี๋ยวขึ้นเบอร์ในในไลฟ์เลยนะคะ ลูกค้ามีทั้งเบอร์เซเบอร์แอดมินโทรติดต่อได้เลย หรือว่ามาไม่ถูกขอ add ไลน์ถามสถานที่อะไรได้เลยนะคะอ่ะโอเค ในเรื่องของรถกระบะเรานะคะ มีหลายยี่ห้อมากค่ะ เป็นกระบะ อีซูซูกระบะโตโยต้านะคะ ส่วนอ่ะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เอาใหม่นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะทึบนะคะ ความสูงของเขานะ จะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ แบบมาตรฐานเลยนะคะ อยู่ประมาณคันนี้อยู่ที่สูงนะคะ ขอขอดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูให้ อ่ะคันนี้สั่งทำพิเศษเลย หนึ่งจุดเก้า เมตรเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในของเขาตัวรถเอ่อยังใหม่มากดูดีมากนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะเอ่อตรงนี้จดทะเบียนเป็นตู้บรรทุกถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าสบายใจหายห่วงเอาไปใช้งานได้เลยนะคะอ่ะเราไล่มาเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็น Toyota อ่า Hilux Revo เหมือนกัน แต่คันนี้จะเป็นแบบตู้เย็นแล้วนะคะ ปีใหม่มากๆเลยนะคะ อยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ กระบะรีโวเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ คันนี้สภาพใหม่ภายในใหม่ ปีใหม่ เครื่องยนต์ใหม่นะคะ ราคาตอนนี้ตั้งอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์เหลือเงินกลับบ้านได้เลยค่ะ หรือให้เราช่วยผ่อน เจ็ด เดือนอ่ะลูกค้าบอกว่าน้ำมันแพงน้องอ้อม ช่วยพี่น้ำมันสัก เจ็ด เดือนได้ไหมอ่ะจัดไปเลยค่ะ โทรหาน้องอ้อมได้เลย เดี๋ยวอ้อมน้องอ้อมจัดการให้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ปี สองพันยี่สิบ กระบะ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ปี สองพันยี่สิบ เป็นกระบะตู้เย็นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะไล่มาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้านะคะอชอบในแบรนด์โตโยต้านะคะ ต้องต้องที่กฤษฎากู๊ดคาร์เลยค่ะ ตอนนี้เรามีรถให้เลือกมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ความสูงอ่ะน้องอ้อมมีความสูงยังเท่าไหร่บ้าง ก็คือมีตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด นะคะ หนึ่งจุดเก้า พิเศษนะคะ แล้วก็ สองจุดสิบ อันนี้ก็คือความสูงพิเศษมาเลือกได้เลยค่ะ แบบเอ่ออยากได้เป็นแบบตู้แห้งก็มีนะคะ กระบะตู้ทึบเย็นก็มี เราก็คือฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ลูกค้าอาจจะอยากบอกว่าน้องอ้อมพี่สนใจเป็นอีซูซุอ๋อไม่ยากเลยค่ะ มาด้านนี้เลย มีเลือกให้เยอะมากมายเลยค่ะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ อ่ะคันนี้อ่ะเดี๋ยวอ้อมขอขอดูรายละเอียดคันนี้หน่อยนะคะ พอดีมันเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะได้แจ้งลูกค้านะ สักครู่นะคะ ลูกค้านะคะใจเย็นๆคันนี้เข้ามาใหม่นะ อ่ะโอเค ถ้าคันนี้นะคะก็คืออ่าเป็น Isuzu นะคะ ความของรถคันนี้อยู่ประมาณเมตรเมตรแปดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการเป็นตู้แห้งนะคะ คันนี้เลยนะคะ สังเกตง่ายๆเลย เป็นตู้แห้งนะคะ สามารถบรรทุกของอะไรได้หมดเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น รถตู้แล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นดีกว่านะคะ รถของเราเนี่ยเป็นกระบะตู้ทึบแห้งนะคะ แล้วก็กระบะตู้ทึบแบบเย็นนะคะ ความสูงมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด อ่า ถ้าสูงพิเศษก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ สองเมตรสิบ ตัวเนี้ยลูกค้ามาเลือกกับเราได้เลยนะคะ มีทั้งหมดเลย เอ่อ โตโยต้าปี สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ มี อีซูซุปีใหม่ๆ ปี สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ มีให้เลือกหมดเลยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้รถเรามีครบนะคะ ฟรีดาวน์เหลือเงินกลับบ้าน ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ โทรมาได้เลย อ่ะ ถ้าเกิดว่าน้องอ้อมอยู่ไหน อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็คือถ้าเกิดมาไม่ถูกนะคะ โทร เอ่อ แอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์แปดสอง สองสองสองศูนย์สาม
ศูนย์แปดสามครับ
อ๋อ โทษที เอาใหม่นะคะ ศูนย์แปดสาม สองสองสอง สองสองศูนย์สาม นะคะ ขอแอดไลน์ได้มาง่ายมากๆเลยค่ะ หรือโทรหาเซลล์เลยก็ได้อะ ถ้าเกิดแบบไม่อยากคุยผ่านแอดมิน คุยหาน้องอ้อมได้เลย เบอร์นะคะพี่ ศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า ห้าหกแปดเจ็ด โทรหาน้องอ้อมได้เลย เดี๋ยวอ้อมน้องอ้อมจัดโปรให้นะ โปรย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ อยากให้เราช่วยเรื่องน้ำมันเจ็ดเดือน หรือช่วยผ่อน เจ็ดเดือนนะคะ โทรมาได้เลย อ่ะ ในตากล้องลองลองแพนให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปนะคะ อ่ะ เราเดินย้อนกลับไปนะ คันแรกเป็น Isuzu นะคะ ลูกค้า คันสองเป็น Toyota Revo นะคะ องพัน สิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ เป็นเป็นรถใหม่มากๆเลยนะคะ รถใหม่หมดเลยค่ะ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นแบบกระบะตู้เย็นนะคะ คันนี้อยู่ในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า เราไล่มาเรื่อยๆ แนะนำเป็น คันนี้ลูกค้าจะได้จำได้ เดี๋ยวมาเลือกกันนะคะ โอ้ มีให้เลือกหลายคันเลย คันนี้เป็น Toyota นะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอเค ถ้ายังไงลูกค้าอยากได้โทรเข้ามาเลยตอนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังเลิกงานโทรเข้ามาถามได้เลย หรือว่าอยากได้รูป คือตอนนี้ลูกค้าบอกว่าอยากดูภายใน อยากดูความสูง ดูหลายๆอย่าง แบบว่าวันนี้ยังไม่เคลียร์ อ่ะไลน์มาได้เลย อ่ะเบอร์แรก ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ เบอร์ที่สอง ถ้าเกิดว่าโทรไม่ติด โทรหาเซลล์เลย สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก แปด เจ็ด ขอรายละเอียดได้ทุกอย่างเลย อ่ะน้องขอรูป ขอรายละเอียด ขอรุ่นรถ ขอการผ่อน ขอโปรโมชั่น โทรมาได้เลย ให้ได้ทุก บอกว่าอยากได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บอกได้เลย
ดอกเบี้ยต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ดอกเบี้ยต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ สองจุดสี่เก้า ค่ะ โทรมาหาอ้อมได้เลย เดี๋ยวอ้อมจัดให้ นะคะ เอ่อ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เหลือเงินกลับบ้าน ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะแนะนำในเรื่องของเป็นกระบะตู้ทึบกับกระบะตู้เย็นก่อน เดี๋ยววันหน้าเราจะมาแนะนำ อ่ะ ลองแพนดูนะคะ มีเป็นรถตู้ รถตู้คอมพิวเตอร์ รถตู้เตี้ย เวนจูรี่ เดี๋ยววันหลังเราจะมาแนะนำลูกค้านะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะ ขึ้นไปเลย ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนแบบ วี ไอ พี เบาะเฉพาะเบาะ วี ไอ พี ทั้งคันนะคะ หรืออยากได้เวนจูรี่รถหรู ดอกเบี้ยถูกทักมาได้ เดี๋ยววันหลังนะ อ้อมจะมาแนะนำเป็นคันๆเลย เดี๋ยววันนี้
เชิงพาณิชย์ฟรีดาวน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มาได้เลย อ่ะ ย้ำเบอร์ก่อน ย้ำ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม บอกว่าติดต่อน้องอ้อมก็ได้ อยากได้คันไหน รายละเอียดแบบไหน ให้เลยค่ะลูกค้า อ่า วันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจทักมาเลยนะ วันนี้อาจจะต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยววันหลังแนะนำเป็นคันอื่นนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ